ค่ะ ThomasKong
สวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
อ่ายังยังเอออันนี้คืออะไรคะขายของอยู่หรือเปล่า
อืม
หอม
หอมมาก
น้ำหอมหอมหรือพี่โทหอม
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าจะเป็นน้ำหอมสิ
ไม่แต่ว่าน้ำหอมเนี้ยมีกลิ่นพิเศษอยู่ครับ
เออ
ก็คือว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่น skinship ก็คือว่าจะเป็นกลิ่นตามผิวหนังคนเลยครับว่าแบบคือมันจะ
อ๋อ
adapt ไปตามกลิ่นผิวหนังของเรา
อ๋อแล้วแต่คนใช่ไหม
อ่า อ่า
ใช่ครับผมก็จะมีแบบทุกคนก็จะมีความ special ในเรื่องของ
ใช่เพราะทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง
ใช่แล้วครับ
อ่าแสดงว่ามันจะเปลี่ยนไปตามคนที่ฉีดใช่ไหม
ใช
ใช่ครั่บ
แล้วตอนพี่โทโดนฉีดกลิ่นพี่โทเป็นไงน้องกล้องรีวิวซิมันต้องรีวิวซิเราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ไหนเขาต้องขอต้องดมใหม่ก่อนจำไม่ได้โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
ก็เป็นกลิ่นกลิ่นหอมครับ
เออหอมหอมยังไง
หอมยังไงครับ
หอมแบบ
เออระหว่างตรงดมตรงมือกับดมตรงแก้มไหนหอมกัน
อืม ไม่เพราะว่าตรงแก้มไม่ได้ฉีดไงแต่ว่าตรงมืออะฉีดอ่ะ
อ๋อ
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
ทำดีๆทำดี
เออแล้วถ้าน้องกล้องฉีดกลิ่นจะเป็นยังไงคะ
ครับ ก็จะมีแบบฮิตครั้งเอ้ยฮิตครั้งแรกเลยนะครับ ก็จะมีเป็นกลิ่นของความหวานนะครับ เป็นความสดใส
เออ เออ
แล้วก็มีความน่ารักอยู่ในนั้นด้วยครับ
เอออ่ะยังไงการได้มาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมครั้งแรกของเราทั้งคู่ไหนบอกความรู้สึกหน่อยซิเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วแบบคือตื่นเต้นมากๆเลยแบบตอนที่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ EVERPINK นะแบบในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำหอมครับก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของ
อืม
EVERPINK ครับ
อืมน้องกล้องล่ะคะ
ๆครับก้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าแบบรู้มาว่านี่เป็นแบบน้ำหอมตัวแรกของทาง EVERPINK เลยครับแล้วก็แบบ
อืม
ดีใจที่เราได้เกียรตินี้แล้วก็แบบได้มาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็แบบได้ร่วมงานกับ EVERPINK ด้วย
ครับ
เออเป็นไงตอนที่แบบพี่ๆเขาเอาน้ำหอมมาให้เราแบบได้ดูได้ดมแล้วแบบเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือโหแบบตอนที่เราอยู่กองใช่ไหมคือแบบหอมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบ Soul Spark กลิ่น
อืม
Sweet Nothing แล้วก็กลิ่นตัวนี้เลยครับ Skinship ตัวนี้คือแบบหอมมากๆเลยครับแล้วรู้สึกว่าแต่ละกลิ่นอ่ะมันมีความ
อืม
unique ของตัวเองด้วย
อืม
ก็คือแบบคอนเซปต์ของไลน์เนี้ยก็คือเป็น Essence of Emotion
อ่าจะเป็นแบบว่าเรียกว่าไงนะ
เป็นแบบ capture the moment ในชีวิตของพวกเราครับ
อ่าใน ในแต่ละวันใช่ไหมว่าแบบเจออะไรมาบ้าง
อืม ใช่ครับผม ก็แบบก็สามกลิ่นนี้ก็จะ represent ในอ่าส่วนต่างๆในชีวิตครับอืม
อ่า น้องกล้องล่ะคะ
ครับก็ตอนที่ได้รู้ว่าแบบมันมีสามกลิ่นนี้ก็คือกล้องอ่ะได้ลอง Sweet Nothings ก่อนอันแรก
อืม
จะเป็นแบบกลิ่นที่มีความหวาน
อืม
แต่แบบมันจะไม่หวานมากจนเกินไปเพราะแบบมันจะมีแบบ Black Pepper มาตัดเลี่ยนด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรนะที่บอกว่าเป็นแบบเบอร์รี่
อืม Black currant ครับ
อ่าครับมันก็จะแบบมันตัดตัดเลี่ยนทำให้แบบ
อืม
อืม
ไม่หวานจนเกินไปเพราะแบบใช่เพราะส่วนตัวก็แบบชอบแบบน้ำหอมกลิ่นหวานอยู่แล้ว
Sweet Nothing
อืม
ก็เลยแบบเลือกอันนี้มาลองก่อน
ครับ
อืม
แล้วก็เลยชอบเลย
ใช่
ชอบน้ำหอม
ใช่
ใช่เลยชอบน้ำหอมมาก
เออเออ
โอเค
อ่าถ้าให้เราเลือกหนึ่งกลิ่นในสามกลิ่นให้แฟนๆเราจะเลือกกลิ่นไหนให้แฟน
ถ้าให้แฟนๆเลยนะครับ ผมให้เป็น Sweet Nothing ครับ แล้วก็ Skinship Sweet Nothing คือ
ถ้าถ้ากลิ่นเดียวล่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กลิ่นเดียวเหรอไม่เอาอยากให้สามกลิ่นเลย
อ๋อแต่แต่ขอหนึ่งกลิ่นได้ไหมขอหนึ่งกลิ่น
อ๋อ
กลิ่นเดียวเหรอ
ที่จะให้แฟน
งั้นขอเป็นกลิ่น Skinship แล้วกันครับเพราะว่าการที่เราได้มาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนกับคอนเซปต์ของ
ๆอ่า
Skinship นี่เอง
อ่า
ครับก็รู้สึกว่าแบบเอออยากดมกลิ่น Skinship
อ่าน้องก้องร้านเลือกหนึ่งกลิ่นให้แฟนๆอืม
ก้อง ก้องก็เลือกกิน Skinship เหมือนกัน พี่โทรลอกนะเนี่ย
เอ้าอ่าพี่ผิดเอง
<laughs> ไม่ก็เลือกกิน Skinship เพราะว่าแบบคือพอเราฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเนี่ยคือทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะที่ไม่เหมือนกัน
อืม
รู้สึกว่าแบบมันมันมันแบบมันพิเศษที่แบบว่าน้ำหอมอันเดียวกันเนี่ยแต่พอแต่ละคนฉีดแล้วแบบมันจะออกมากลิ่นไม่เหมือนกันก็เลยชอบกลิ่นนี้ครับเพราะแบบมันมันเจ๋ง
อืม
อืมอ่ะให้ทั้งคู่ฝาก EVERPINK กับแฟนๆหน่อยสิ
ครับผมก็ขอฝาก EVERPINK กลิ่นน้ำหอมที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้ำหอมที่แบบหอมๆเป็นแบบ perfume อย่างนี้นะครับก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ Skin EVERPINK Essence of Emotion ครับเป็นคอลเลกชันตอนนี้ก็มีขายเป็น box set นะครับ ThomasKong มีอยู่สามกลิ่นครับ
อ่าน้องก้องมา
ครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมอยู่นะครับก็ทาง EVERPINK เนี่ยก็มีให้เลือกถึงสามกลิ่นเลย
อืม
ทุกคนสามารถแบบไปลองได้นะครับว่าแบบชอบกลิ่นไหนก็สามารถซื้อได้ที่ EVEANDBOY เลยนะครับผม
อืม
ครับผม
ก็ไปลองดูได้นะครับรับรองว่าหอมแน่นอน
อ่าอ่ะเป็นไงมั่งใกล้ถึงแล้วกี่หมื่นฟ้า
อืม
fan meeting
เฮ้ย
อุ๊ยคือ keyword คำเดียวที่ผมจะพูดคือพร้อม
เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้
มั่นใจ
ผมพูดแค่นี้
พี่นักกันบอกว่ามั่นใจ
เออเขามีเพลงที่เขาอยากเต้นอยู
อ๋อเฮ้ยเราจะเห็น
่
step การเต้นของพี่โทเหรอคะ
หมายถึงว่าร้อง
อ๋อ
ไม่รอดเหรอ
อย่าหยิกน้องพี่โท
อะไรก็เพลงพี่พี่เราจะไม่ขยับตัวหรอพี่เราจะยืนร้องอีกแล้วเหรอฮะร้องเพลงนี่ไงประเทศไทย
ยังไงยังไง spoil หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างซ้อมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคือเห็นแต่ละโชว์นี่แบบคือทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับแล้วทุกคนอยากแบบทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ซึ่งแบบก็รู้อยู่แล้วว่าในแก๊งกี่หมื่นฟ้ามีตัวท็อป
ก็คือเรานั่นเอง
<laughs> ไม่แบบอูอูอย่างนี้อูอูปอ
เออทำไมเราไม่มั่นใจว่าเราคือยอดมงกุฎของกี่หมื่นฟ้าบ้างล่ะคะ
ครับก็มีความมั่นใจแต่ว่าก็นิดหนึ่งครับ
อ่า เออ
นิดหนึ่ง
ครับก้องก็ขอ spoil ว่าแบบคือเพลงส่วนใหญ่อะผมว่าทุกคนเคยได้ยินมาหมดแล้วทุกคนร้องตามได้แน่นอนแต่มันจะมีแบบบางเพลงเหมือนกันที่แบบว่า
เออ
คือส่วนตัวเราเนี่ย ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนที่เราจะแบบอันนี้เหมือนกัน
อือฮึ อืม
อืม
เพราะแบบน้องกล้อง
เพราะแบบเราเกิดไม่ทันไง
อ่า
หืม
แล้วแล้วทำไมเราถึงได้เลือก
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีขนาดนั้นเลย
แล้วทำไมเราถึงได้เลือกมาทั้งที่เราไม่เคยฟัง
เพราะแบบไป search กันดูแล้วแบบเราคุยกันแล้วแบบ
อ่า
ไม่ใช่แบบแค่พวกเราเฮ้ยมัน
เฮ้ย
อยากอยากอยากให้เราม่วนจอย
ใช่ ก็แบบมีคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยครับ
อืม
ครับ
ช่วยช่วยกันเลือกครับ เพราะแบบบางเพลงคือมันไม่ได้ร้องคนเดียวไงมันก็แบบร้องกันหลายๆคน
ครับ อือฮึ แล้วก็แบบแฟนแฟนวีเนี้ยคือแบบมีเพลงหลายช่องมาก
จริง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
ช่องสาม
สี่ห้า
ช่องเจ็ด
อืม
หนูเล่นกับน้องหน่อยเร็วแปดเก้าต้องมาแล้วลูก
เอาเลยจ้า ช่องวันไหม
ช่องวัน
อืม
อืม
ช่องดูมันดี
เอออ่ะยังแล้วยังไงแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างโชว์คู่มันแบบเพลงคู่มันจะแบบโชว์เต็มเต็มครั้งแรกในแฟนมีตใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผมก็คือพูดยังไงจะไม่ให้ spoil ดี
รู้หมดละ
เอ่อ
จะบอกชื่อเพลงก็พอ
โอเคได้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 เป็นเพลงที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมาแน่นอนครับเป็นเพลงที่ไวรัลในทุกแพลตฟอร์ม
อ่าจริงจริงจริง เฮ้ย
อืม
อ่ะจริงๆว่าทุกโชว์แบบแทบจะทุกโชว์ก็แบบเป็นเพลงไวรัลหมดเลย
เราเราเป็นแฟนฉันแล้วนะนี่ไวรัลทุกแพลตฟอร์มหรือเปล่า
ก็อยากให้พี่ๆไปฟังครับผมเพราะว่าเพลงนี้น่ารักมากเลยครับ
อ่ะแสดงว่ามันก็ต้องมีแบบโชว์เป็นคู่ๆใช่ไหม
ใช่
ก็อาจจะมีครับผม
มี
มันต้องมีลูกมันต้องมี
มี
มันต้องมีมันต้องม
มีต้องมี
อ๋อมันต้องมีมันต้องมี
ี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องพูดถึงคู่เราว่าคู่เรามันจะแบบอยู่ไปในดีกรีทางไหนทางหวานทางร้อนทางเผ็ดหรือทางเปรี้ยว
อืมผมว่านะทุกคนต้องรอติดตามดูเหมือนกันจริงๆ เพราะแบบมันค่อนข้างน่าสนใจอยู่
อืม
อืมน่าสนใจยังไงเหรอครับ
เฮ้ยอย่าถามดิเดี๋ยวเผลอ spoil
ยังไงยังไงซะหน่อย
แล้วอ่ะยังไงพี่โท
มันจะไปทางไหนความความแบบดีกรีความมันจะไปทางไหนพี่โท
มันจะไปความเท่ก่อนแล้วมันก็จะไปความน่ารัก
อืม
เออ
แล้วจะมีแบบความหวาน
เออ
มีความแซ่บนิดนึงครับ
เออแปลว่าพี่โทพี่โทจะโชว์ซิกแพคเหรอคะ
อันนี้คือ โชว์เดียวกันใช่ไหม
เอ่อก็ต้องรอติดตามดูครับ
เออ
อืม
ยังไงพี่เขาจะโชว์ซิกแพคหรือเปล่าน้องก้องปากสั่นทำไม
อันนี้อันนี้คือโชว์เดียวกันปะเนี่ย
ครับผมแต่ว่าแบบแต่คือเพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบทุกคนจัดเต็มมากๆคืองานไม่ใหญ่แน่นะวิ
อ
อย่างนี้เลย
อ่า
ืม ก็ใหญ่อยู่นะบัตรโซเอาแล้วอะ
ใหญ่ครับผม
เออ ยังไงสิน้องก้อง spoil หน่อยเถอะมันไม่โดนอะไรหรอก
อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้
อย่างดีก็โดนพี่ออฟว่าแค่นั้นก็อุดหูไป
ไม่ก็ถ้า ก็ถ้า ก็ถ้าน้องก้อง spoil อะเขาคัดออกได้
ไม่เขาไลฟ์ไลฟ์
ไม่พวกพี่ไหล
จริงปะเนี่ยอันนี้ไลฟ์เหรอ
จริงแท็กพี่ออฟแล้วด้วย
พี่ออปชั่นดูอยู่สักกล้องเนี่ยเหรอลูก
สวัสดีครับเจ้าชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังไงสิ
ก็อยากให้ทุกคนมารอดูจริงๆเพราะแบบคือผมเห็น list list โชว์คือเยอะมากจริงๆ
อืม
อือหือ
เหมือนแบบ เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
เอา
ก็เป็นคอนเสิร์ตนะ
ไม่แบบเป็น fan meet ที่เพลงเยอะ
อืม
อ๋
มาก
อืมอืมอืม
อ
ๆแบบถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเกินแบบยี่สิบ
อ่ะ
ไม่เกินเหรอ
<laughs>
เกินสิบห้าอะ
อ่า
อ่ะอ่ะ
แน่
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวยังไงดีกะอ่ะแต่งตัวยังไงมาเจอเรา
ๆโหคือแบบมันมีเพลงหลายแนวมากเลยอะ
อ่ะแล้วอยากให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมาเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบ benefit กับแฟนๆด้วยอยากให้แฟนๆมาเจอเราแบบไหน
อ๋อจริงด้วย
อืม อยากแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักมาครับในสไตล์ของตัวเอง
อืม
หรือไม่ก็แต่งตัวตามแก๊งกี่หมื่นฟ้าเลย
ยังไงล่ะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงนะ
ก็คือแบบใส่ชุดโชว์มา
แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงล่ะพุทโธ
ใช่ใช่ใช่
งั้นงั้นเดี๋ยวบอกพี่สไตลิสต์บอกว่าแบบให้ปล่อยสีชุดมา
เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ
เอาเป็นว่ารอ Official ประกาศครับ
เอาชุดไหน
อ่ะอย่างอย่างธีมของงานเนี้ยมันคืออะไรคะ
ธีมของงานนี้ใช่ไหมครับ
ธีมของอ่า fan meet ของเราอะลูก
อ๋อธีมของ fan meet
ใช่ครับ
รักกันไปวันๆอ่า
เอ่อธีมของ fan meet จริงๆแล้วมีหลายธีมเลยครับเพราะว่า เกือบละเพราะว่าแบบมันเป็นพูดพูดซะว่าเป็นท้องฟ้า
อ่า
ละกันแล้วท้องฟ้าในแต่ละเวลามันก็จะไม่เหมือนกันครับ
งั้นก็ให้แฟนคลับแต่งตัวเป็นก้อนเมฆพระอาทิตย์ดวงดาวพระจันทร์
อ่า
ครับผมหรือไม่ก็แต่งแต่งตัวเป็นท้องฟ้าเลยก็ได้
อ่า
เออใช่เพราะแบบ
เป็นก้อนเมฆมาเลย
คือท้องฟ้าแต่ละช่วงเวลามันก็แบบมันแต่ละ mood แต่ละโทนมันก็ต่างกันไงทุกคนก็
อ่า
ใช่ก็ต้องแบบ
โอเค
อาจจะแบบหาแบบในในในแบบในแอคแบบใน X ว่าแบบคนนั่งข้างๆเราอะแต่งตัวสีอะไร
อ่า
แล้วเราก็สมมติอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม
แต่งให้ขัดกับเขา
พอนี้เป็นสีฟ้าคือแบบเหมือนแบบตอนแบบเริ่มเช้าเช้าแล้วคนจะมาเที่ยงเที่ยงก็แบบอาจจะมีสีแดงนิดนึงเป็นแบบ feel แดดออก
อ่า
ตอนบ่ายๆก็แบบเริ่มร่มๆหน่อยตอนเย็นๆก็แบบอาจจะแบบชมพูชมพูนิดนึงแล้วคนต่อไปทางซ้ายสุดก็คือเป็นแบบ
อืม
ดำไปเลย
ดำและแบบมืด
มืดแล้ว
กลางคืนละต้องแบบหาเพื่อนที่นั่งข้างๆครับ
อ่า
อย่างนี้คือแฟนๆแต่ละโซนคือให้
อืม
make friend กันไว้เลยแล้วก็นัดกันเลยไว้เลยเพราะเราต้องเฉดสีไล่ขึ้นมา
ใช่ ใช่จะได้แบบมีเพื่อนเพิ่มทุกคน ใช่เพราะว่าแบบ
อืม
คืออยากให้แบบแฟนคลับกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแบบเป็น extrovert ไง
อ่า
เป็น
คือเราจะเปลี่ยนจากคนที่ introvert เป็น
เหมือนเราเหรอ
extrovert ให้หมดก็ทุกคนต้องรู้จักกับเพื่อนข้างๆไว้นะครับ
เอ
อืมครับผม
อย่างนี้ก็ต้องมีแบบพวกกลุ่มดาวอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
า
เออจริงด้วยลืมคิดเลย
เอาแล้ว ไปไกลแล้ว
ไปไกลฮะ
กลุ่มดาว
แถวบนสุดนะครับจะเป็นแบบ feel ดาว
อ่า
อ่า
อ่ะไล่มาไล่มาไล่ลงมา
อ่ะแต่ว่าบนวันนั้นอาจจะเป็นมีแบบ
แล้ว
feel พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก่อน
อ่า
พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ไล่มาเป็นดาว
อือหือ อืม
แล้วอาจจะเป็นแบบสีทองฟ้านิดนึง
อืม
ต่อด้วยก้อนเมฆ
อันนี้เก็บเงินค่าชุดที่ใครคะ
พี่โท
อ้าว
feel แปลอักษรไงครับ
อ๋อโอ้ โหหนักเลย
feel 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 อะไร
หนักเลย
แปลอักษร
เอางี้ดีกว่าฝากให้แฟนๆมาเจอ ก่อนที่แฟนๆยังไม่มีระหว่างค่าตั๋วกับค่าชุดอะไรจะแพงกว่ากันแล้วตอนนี้
ครับก็ขอฝากให้พี่ๆทุกคนมาเจอกับพวกเราในงานแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่อง dress code เนี่ย จริงไม่ต้องเชื่อพวกเราหรอก
เดี๋ยวรอ official
เชื่อใจตัวเอง
จริง
ครับผมก็อยากจะพี่ทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครกดบัตรไปได้ก็สามารถดูได้ทาง live stream ครับผม
ใช
ครั่บมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
อ่ามาสำหรับสำหรับเอ่อ special อีกกี่หมื่นฟ้า
อ่า
เห็นบอกใกล้ปิดแล้วใช่ไหม
อืมใช่ไหมครับ
คูก้าไหลบอก
ใช่แล้วครับ ใกล้แล้
บอกว่าบางส่วนได้เข้าห้องตัดไปแล้ว
ว
ใกล้แล้วเหลือแค่
ด้วย หนึ่งคิวเหรอ
หนึ่งคิวสุดท้าย
มัน special มันคือต้องหลังจากเป็นแฟนแล้วเนี้ยหลังจากเป็นแฟนแล้วมันจะรักขนาดไหนมันจะคลั่งรักขนาดไหนคะ
ก็คือ
นั่นนะสิก็ต้องไปรอดูกันนะครับทุกคน
แล้วแล้วน้องที่รักจะยังแบบแบ๊วๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบเผ็ดร้อนเหมือนที่ค้างไว้
มันก็
อัปเกรด
โอ้เป็นน้องที่รักแบบอัปเกรดเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าน้องที่รักโตขึ้นแล้ว
อ่าแล้วพี่หมื่นฟ้าล่ะคะ
อ่า
พี่หมื่นฟ้าครับ
แก่แล้วพี่มึง
พี่หมื่นฟ้าก็โตโตขึ้นเหมือนกันครับผม
อ่า
พูดในเรื่องได้ไหม
ฮะ
พูดในเรื่องได้ไหม
ก็เล่าเลยถ้าเล่าโดนกูก็คูก้าก็ลงแค่หลังจากไลน์นี้
อ่าอ่าอ่าเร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 า จะเล่าอะไรใช่ก็จะแบบ
เออให้พี่นักกันเข้ามาพูดเลยบอกพี่นักกัน
อืม ครับผมก็แบบฝากติดตามเรื่องราวตอนกี่หมื่นฟ้าตอนที่ทุกคนโตขึ้นแล้วครับผม
เออ
ก็เรียนมหาลัยเนาะ
อือหืออะไรนะ
แล้วโตขึ้นนะครับก็เรียน
เรียน
เรียนรู้กันละกัน
เออ
มีเวลาให้เรียนรู้กันละกันแบบนานขึ้นครับ
แล้วแล้วแล้วบทเรียนครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่คะ
เป็นขนาดน่ารักน่ารักครับ
อ่า
อ่า
เพราะว่า
แล้วมันจะต้องปาดเหงื่ออยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เหงื่อออกแล้วครับ
พอพอมันโตขึ้นแล้วมันยากไหมกับการทำงานต้อง connect บทอะไรเงี้ยจริงจังเออ
Connect บท ก็ก็มีความยากมีความ challenge ครับเพราะว่าแต่คือจริงๆแล้วมันก็
มันก็เออมันก็คล้ายๆแบบ
คล้ายๆ time time มันก็คล้ายๆ timeline ของพวกเรา
ใช่
ครับว่าแบบยิ่งยิ่งใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นก็จะยิ่งสนิทมากขึ้น
ยังไงคะ อ๋อยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรักกันเพิ่มขึ้น
ยิ่งสนิท ยิ่งสบายใจมากขึ้นครับ
อ๋อ
คือยังไงในซีรีส์คือไม่ต่างจากชีวิตจริง
ก็ถ้าถ้าแบบว่าแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้านับตามแบบว่าแบบแบบช่วงอายุละกัน
มือสั่นทำไมคะน้องก้อง
เป็นช่วงอายุไงช่วงอายุของพวกเรากับในซีรีส์ก็คือแบบไม่ได้ต่างกันเยอะ
แสดงว่าเรื่องราวเราก็ไม่ต่างกันด้วย
ครับเรื่อง
เพราะว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ๋อใน
ใน
อ๋อในซีรี
ซีรี
เรื่อง
ส์
ส์ใช
ใช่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 
่ใช่ใช่ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จบเลยเหรอจบเลยเหรอจบเลยเหรอ
จบแล้ว ไม่ก็ ในเรื่องนี้
นานๆเจอกันทีซะหน่อย
ครับผมก็จะมีแบบก็จะมีปมใหม่ๆเข้ามา
ใช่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 
ในชีวิตพี่หมื่นฟ้าน้องที่รัก
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าปมนั้นจะเป็นปมอะไร
อืม
อ่า
เออแล้วความรักล่ะอยากรู้แค่นั้นเอง
ความรักเหรอครับความรัก
สีมันจะเป็นชมพูเฉดไหน
ควรสิมีสองคนเท่านั้น
อ๋อแสดงว่ามีมือที่สามเข้ามา
ส้ม
อุ้ย
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
อ่า
ครับ
จริงปะ
ฮะ พี่อยากร้องเพลง
เมื่อกี้ร้องอะไรอ่ะ
ความฮัก มันควรสิมีสองคนเท่านั้น
ร้องเพลงนี้เหรอ
อ๋อแค่แค่อยากลอง
ครับผม
เออ
เพลงเฉยๆ
ครับ
อ่า
ไม่มีนัยยะอะไรเนาะ
ใช่ ไม่มีนัยยะอะไรครับ
อ่ะพี่ถามหน่อยวันนี้พี่โทรจีบน้องก้องหรือยัง วันนี้ได้จีบเขาแล้วหรือยัง
จีบเหรอครับ จริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ได้คุยกับน้องก้องเลย
อ่าให้คุยหนึ่งประโยคเนี่ย
อ๋อได้ครับผม น้องก้องเปิดแพ็คให้พี่หน่อย
คุยแล้ววันนี้หนึ่งประโยค
อ๋อใช่คุยคุยแล้วคุยแล้วบอกว่าแบบคือผมเปิดเกมมาใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็ให้น้องก้องเปิดแพ็ค
ว่าคุยว่าอะไรคะ ไม่เราเปิดเกมไม่ให้เขาเปิดใจให้เราล่ะ
โอ้โหก็ให้ก็ให้น้องก้องเปิดแพ็คให้ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบได้ตัวดีๆมาอย่างนี้ก็ดีใจมากๆ
อืม
แต่ว่าได้ตัวซ้ำนะ
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับผม
พอเป็นกล้องอะไรก็ได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
อืม
อะไรก็ได้เลย
เออยังไงคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ
ก็สสนุกดีครับผม
อ่าเราแบบเราวันนี้เจอพี่เราเป็นยังไงบ้าง
เออ เอ็ม ซี พี่โทนะ
ตอนเช้าเนี่ย พี่โทจะเป็น feel แบบว่าแบบ เอาปากกา
ทำไม
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นทรงผม
อ่า
จะแบบว่า
อ๋อ
เออ
ชึบลงมาอย่างนี้
แล้วหล่อไหม
เป็นแบบ ทุกคนเคยเห็นนั่นไหม ที่เขา เอาปากกาหล่อ
แล้วสรุปคือเขาหล่อใช่ไหม
ก็หล่อก็หล่อ
เออ
ไม่ได้หรอ
อ๋อร้อนร้อน
เออ
ครับเรา ยังไงต่อครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเจอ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 เล่าแบบเล่าเรื่องราวเล่าไทม์ไลน์มา
แล้วเรื่อง
อ่ะไหนพี่โทช่วยเล่าให้ก่อน
ย่อด้วยนะ
ไม่คือพี่คือพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
เราเรื่องย่อด้วย หมายถึงว่าพี่โทเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เห็นตัวเขา
อ๋อจริ่งๆก็มีรูปไปนะตอนเป็นอัลปาก้า
ใช
แล้วจะโพสต์ลงโซเชียลเหรอ
ถ่ายไว้เหรอ
ถ่ายไว้เป็นวิดีโอเลย
ตอนรถตู้นะ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
ทุกคนจะได้เห็นไหมอ่ะ
จริง
เราจะได้เห็นไหม
ทุกคนจะได้เห็นไหมอ่ะ
ทุกคนจะได้เห็นไหม
ไม่ได้เห็น
อ้าว
อ้าวจะดูคนเดียวเหรอ
โหเล่าอย่างดีเลย
อ่ะอ่ะบอกความจริงก็ได้ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ <laughs> แกล้งพี่โทเฉย
ตกใจ
ๆไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ทำไมไม่ถ่ายล่ะเราอยากเห็นคนเดียวเหรอ
เพราะว่ามันเช้าครับผมก็ง่วงเหมือนกันก็เลยนอน
ไม่ น้องก้องไม่ง่วงนะ คือแบบพี่พี่นอนอยู่ใช่ไหมพี่ก็ได้ยินเสียงน้องก้องแบบเจียวเจ้าเจียวเจ้าเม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 ากับพี่นักการอยู่
ก็เมานิดนึง
ไม่นิดนึงนะ ทั้งทั้งทริปเลยนะ
ไม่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 
อืมแล้วเราจะไม่คิดจะแบ่งความหล่อที่เราเห็นให้คนอื่นดูบ้างเลยเหรอคะก้องเราจะเก็บไว้คนเดียวเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน
เอออ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยแล้วก็ฝาก EVERPINK อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็อย่างแรกเลยขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผมก็สามารถดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอชีอีครับมีอยู่ สิบสอง ตอนนะครับ แล้วก็ขอฝาก Your Sky of Us Special Episode ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ครับผม
ครับแล้วก็สามารถดูกี่หมื่นฟ้าเวอร์ชั่นปกติได้นะครับทาง YouTube Mandee Channel นะครับผม
ใช่ครับผมตอนนี้ก็กลับมา rerun แล้ว
ใช่แล้วก็
ขอฝาก
แฟนมีต
fan meet ของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมก็เป็นที่จะใกล้ถึงแล้ว บอกเลยว่าคือ
โอ้ยเร็วมาก
fan meet เนี่ยสนุกมากๆม่วนจอยมากๆ แล้วแบบคือมีเพลงแบบหลาย ๆ แบบมาก ๆ เลยครับก็คือว่า
อ่าใช่มีหลายแนว
ใช่เชื่อว่าพี่ๆทุกคนแบบจะ enjoy แน่นอน
อยากขอบคุณแฟนๆไหมเพราะว่าบัตรก็โซเอาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่แบบดีใจมากคือแบบว่าคือบัตรโซเอาเร็วมาก
ครับ
คือแบบพวกเราก็ดีใจทุกคนครับเพราะแบบพอไปแบบเห็นบัตรโซเอาแล้วพวกเราก็เลยแบบอยากทำโชว์ออกมาให้ดีๆใช่พวกเราแบบเลือกโชว์กันมาแบบ
ครับผม บัตรโซเอาเร็วมาก ตั้งใจ
คือทุกคนแบบ request กันเองว่าแบบแต่ละคนแบบอยากทำอะไรอยากแบบเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับผม ทุกคนแบบ request เองหมดเลย
ใช่แบบเลือกเพลงอยู่แบบเกือบอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันตอนเลือกเพลงกัน
อืม แบบมันต้อง research ไง
ใช่ว่าแบบอยากทำอะไรอันไหนดี
อืม ครับ แต่พอแบบมาเลือกเพลงแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเราอยากทำให้ fan meet เนี้ยเต็มที่ที่สุดเลยครับ
อ่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่อยากมาเจอพวกเราทุกคนด้วย
ครับผมไว้มาเจอกันนะครับ
ฝาก EVERPINK หน่อยบอกแฟนๆว่ามาเจอกันก็ฉีด
ครับ
EVERPINK มาเจอได้อ่ะ
จะมีผลงาน
อ่ะเอาเลยครับ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาเลยครับ
ครับผมก็ขอฝาก
แทรกโฆษณาให้พี่โทแป๊บนึงนะคะ
ขอฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับ ก็จะมี Pilot Magic Lover นะครับผม มีพี่จิมมี่โอม พี่เก่งน้ำปิง แล้วก็ ThomasKong ครับ ก็ขอฝากพ่อมดตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็
ใครเป็นพ่อมดคะเราไม่ได้เป็นไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิ
เอาเอาเราเป็นพ่อมดไง
แล้วพี่โทบอกคนนี้
คนนี้
อ๋อ
ครับผม ผมเป็นคนธรรมดาครับ ก็
เป็นคนธรรมดาอะไรคะ
เป็นคนธรรมดาที่ธรรมดาจริง
เศร้า เศร้าเหรอ
อื
ๆ ไม่ได้เศร้า
ม
ก็คือแบบ
อ๋อ
แต่คือก็ไม่เศร้ามากเท่าไหร่ เพราะว่าก็แบบเราไม่ได้เกิดมาเป็นพ่อมด แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่
แต่เรามีพ่อมดเป็นของเราเองหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามดูครับผม ก็ถ้าเกิดว่าแบบพ่อมดไม่มีคู่
เออ
พ่อมดก็จะเป็นแมว
spoil หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ spoil บอกใน teaser แล้วบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าพ่อมดแบบหาคู่ไม่เจอภายในนี่นี่นี่
แต่ แต่พ่อมดน่าจะใจไม่ว่างแล้วอะค่ะน่าจะเจอคู่แล้ว
ก็จริงๆก็น่าจะยังนะครับแบบเราอาจจะแบบไม่ชอบกันเฉยๆในอาจจะไม่ชอบกันก็ได้ในเรื่องอ่ะ
อืม
แต่ชีวิตจริง <laughs> ชีวิตจริงเราสนิทกันเอ่อ
ใช ใช่
อืมอืมครับผมก็ขอฝาก Magic Lover ด้วยนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ Unknown Lover นะครับ หรือเขาชื่ออันวา ก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากพระเอก Red Flag ด้วย แล้วก็ขอฝากน้องบลูด้วยนะครับ
เออ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก EVERPINK ด้วยหนึ่งสองสามสุดท้ายนะครับขอฝาก EVERPINK ด้วยนะครับเป็นน้ำหอมสามกลิ่นอยากให้แบบพี่ๆทุกคนได้ลองใช้กันจริงๆก็คือหอมมากใครมาเจอพวกเราเนี่ยก็สามารถฉีด EVERPINK มาได้นะครับก็เดี๋ยวแบบเดินเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายว่าแบบ
อ่ะกลิ่น นี้กลิ่นนี้
Sweet Nothings หรือเปล่า
ใช่จำพวก
So Spark หรือเปล่า
พวกเราจำกลิ่นได้
จริง
ล่าสุดเจอพี่พี่แฟนๆ
อืม
ฉีด skinship มา
เฮ้ย
จำได้เลย แต่ว่าไม่ได้ทัก
อ้าว
เพราะว่าทุกอย่างมันไปเร็วมาก
อ๋อโอเค
ครับ
ครับก็ขอฝากพวกเรา ThomasKong กับทาง EVERPINK ด้วยนะครับ
ครับ
ดีวัน